นิยายเสียงเรื่องไปเป็นแม่ม่ายกับมิติที่ไม่ธรรมดา ตอนที่363คำนวณทุกอย่างให้ตัวเองได้ประโยชน์สูงสุด วาจานี้กดดันพวกนางอยู่ได้ไม่น้อย พวกนางกำลังรอให้ลู่เสี่ยวหยางไปตามผู้เชี่ยวชาญมาชี้ขาด ทว่าเหตุใดนานป่านนี้แล้วยังไม่มาอีก ได้ยินดังนั้นลู่จิ้งชวนก็กล่าวทันที เถ้าแก่รบกวนท่านรออีกหน่อยหลานชายข้ากำลังกลับไปเอาเงินที่บ้านแล้ว การแสดงออกภายนอกของพวกเขาตอบตกลงว่ากำลังกลับไปเอาเงินที่บ้าน แต่ความจริงแล้วกลับให้ลู่เสี่ยวหยางไปตามผู้เชี่ยวชาญมา เช่นนี้เถ้าแก่หอสุราจะได้ไม่มีการป้องกันตัว ผู้คนที่มามุงดูต่างสูดลมหายใจเย็นเข้าปอดเฮือกใหญ่ด้วยความตกใจ ไม่อยากเชื่อเลยว่าสองสามีภรรยาคนธรรมดาคู่นี้จะมีเงินพันตำลึงมาชดใช้ให้ได้จริงๆคงไม่ได้โกหกกระมัง หากเป็นพวกเขาฐานะทางบ้านมีเงินมากมายเช่นนั้น จะมาทำงานให้เหนื่อยในหอสุราอีกทำไมนอนกอดเงิน1,000 ตำลึงนั่น ใช้ชาตินี้ทั้งชาติก็ใช้ไม่หมดนางหยุกหลับยังลำบากตรากตรำทำงาน สมองฟั่นเฟือนไปแล้วแน่ ข้าว่าพวกเจ้าไม่น่ามีเงินมากมายขนาดนั้นนะ1,000 ตำลึงข้าว่าพวกเจ้าสองผัวเมียคงควักออกมาได้แค่10 ตำลึงกระมัง55หนึ่งในฝูงชนคันปากอดเย้ยหยันไม่ได้สองผัวเมียคู่นี้สวมเสื้อผ้าธรรมดา ผ้าก็เป็นผ้าเนื้อหยาบราคาถูกที่สุดทั้งยัง สกปรกมอมแมมเนื้อตัวผู้ชายคนนี้เปื้อนขี้เถ้าเต็มตัว ส่วนเนื้อตัวฝ่ายหญิงก็เลอะเทอะด้วยคราบน้ำมัน สภาพเช่นนี้จะมีเงิน1,000 ตาลงได้อย่างไร คำพูดของสองผัวเมียคู่นี้เป็นคำโกหกชัดๆทุกคนแค่ดูสารรูปก็สามารถตัดสินได้แล้ว ทว่าเถ้าแก่หอสุรากลับยังคงนั่งรอช่างเป็นคนซื่อสัตย์ยุติธรรมกับตัวเองยิ่งนัก ทันใดนั้นทุกคนก็รู้สึกดีต่อเถ้าแก่หอสุราขึ้นมาไม่น้อย เถ้าแก่หอสุรานั่งรออย่างสงบดูไม่ได้ร้อนใจแต่อย่างใด ทั้งยังพยักหน้ารับคำพูดของลู่จิ้งชวนและนั่งรอต่อไป เหตุการณ์นี้ดึงดูดความสนใจของฝูงชนได้มากทีเดียว ขณะนี้ดวงอาทิตย์ส่องแสงแผดเผาอยู่ตำแหน่งเหนือศีรษะ ฝูงชนยังคงปักหลักรอชมเหตุการณ์ ระหว่างรอก็พูดคุยกันไปต่างๆนานาโดยเฉพาะเรื่องที่เป็นประเด็นนั่นก็คือ เรื่องราคาพันตำลึงของแจกันดอกไม้ เถ้าแก่หอสุรารวยเกินไปแล้วกระมังแจกันดอกไม้ราคาแพงหูฉี่ปานนั้นเอามาวางในร้านเช่นนั้นมันก็เสียหายได้ง่ายสิ นั่นน่ะสิข้าเองก็มากินข้าวที่หอสุรานี่บ่อยๆเหมือนกัน เดินผ่านแจกันดอกไม้นั่นก็หลายครั้งพอมานึกดูตอนนี้ก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาเหมือนกันถ้าคนที่ทำแจกันนั่นแตกเป็นข้า ข้าไม่มีปัญญาชดใช้แน่ๆต่อให้ข้าเอาตัวเองไปขายก็คงไม่ได้เงินขนาดนั้น ถ้าพวกเจ้าไม่พูดขึ้นมาข้าก็ลืมนึกไปแล้วนะเนี่ย คนปกติที่ไหนเขาเอาของล้ำค่าราคาแพงมาวางในร้านในที่ที่คน เดินไปเดินมากันล่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเฒ่าแก่หอสุราเชิงคังคิดอะไรอยู่ ทุกคนต่างวิพากษ์วิจารณ์ในหลายแง่มุม กระทั่งผ่านไปอีกครู่ใหญ่คนของครอบครัวลู่ก็ยังไม่โผล่มา อย่าว่าแต่เฒ่าแก่หอสุราเลยแม้แต่คนที่มามุงดูด้วยความอยากรู้อยาก เห็นเหล่านี้ก็แทบทนรอไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ตกลงจะเอาอย่างไรกันแน่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ไปแจ้งทางการเถอะ นั่นสิพวกเรารอดูกันจนเหนื่อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะข้ารู้สึกคุ้นหน้าแม่นางน้อยสองคนนี้จริงเหมือนว่าจะเป็นแม่ค้าขายเป็ดลู่นี่นาเหตุใดถึงมายืนดูเรื่องชาวบ้านอยู่ตรงนี้ล่ะไม่ขายของหรือ ท่ามกลางฝูงชนในที่สุดก็มีคนจำเหลียนฮวาและโยยาโถได้ ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังปฏิปต่อไม่ได้ว่าเหลียนฮวา และนางอยู่คือครอบครัวเดียวกัน เมื่อครู่เหมือนข้าได้ยินแม่นางน้อยสองคนนี้เรียกผู้หญิงคนนั้นว่าป้าสะใภ้ใหญ่นะ พวกนางคงไม่ใช่คนครอบครัวเดียวกันกระมัง สองผัวเมียคู่นี้รู้จักกับเฒ่าแก่ร้านเป็ดดำลู่อย่างนั้นหรือ ไม่ใช่กระมังคงไม่ใช่แบบที่พวกเราคิดหรอกกระมัง พลันนั้นทุกคนก็มองไปที่พวกนางอยู่ด้วยสายตาเหลือเชื่อ รู้สึกว่าเรื่องนี้ชักจะไม่ง่ายอย่างที่พวกเขาคิดไว้ และสิ่งที่เฒ่าแก่หอสุรารอคอยก็คือโอกาสนี้ เมื่อเห็นว่ามีคนจำพวกเหลียนฮวาได้ก็หันไปกระซิบสั่งบางอย่างกับลูกน้อง จากนั้นลูกน้องเขาก็เดินออกไปผ่านไปอีกครู่ใหญ่ เสียงวิพากษ์วิจารณ์ของฝูงชนก็ยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมีคนตะโกนขึ้นมาเสียงดัง สองผัวเมียคู่นี้คือเฒ่าแก่ร้านเป็ดลู่นี่ข้าเคยเห็นมาก่อน ที่แท้ก็เป็นเฒ่าแก่ร้านเป็ดลู่นี่เองมิน่าล่ะบ้านถึงได้มีเงินตัวเองเป็นเฒ่าแก่อยู่แล้วเหตุใดต้องหาเรื่องเหนื่อยให้ตัวเองอีกล่ะถึงอย่างไรข้าก็ไม่เข้าใจอยู่ดี ความคิดของคนรวยๆคนธรรมดาอย่างพวกเราจะไปเข้าใจได้อย่างไร ก็จริงอย่างที่เจ้าพูด เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ในที่สุดเฒ่าแก่หอสุราก็เอ่ยปาก รอนานจนป่านนี้แล้วก็ยังไม่มีความคืบหน้าในเมื่อพวกเจ้าเป็นเฒ่าแก่ร้านเป็ดดาลู่ถ้าไม่มีเงินจ่าย เช่นนั้นก็เอาสูตรเป็ดดำลู่มาชดใช้แทนก็แล้วกัน สองสามีภรรยาเบิกตากว้างด้วยความตกใจ นึกไม่ถึงเลยจริงๆว่าเฒ่าแก่หอสุราผู้นี้จะหน้าไม่อายถึงเพียงนี้ ตอนแรกที่นางอยู่มาที่หอสุราแห่งนี้ก็บอกจุดประสงค์ ของตัวเองชัดเจนว่าอยากมาเรียนเพื่อเพิ่มความรู้ให้ตัวเอง ต่อไปจะออกไปเปิดร้านของตัวเอง นางจ่ายค่าเล่าเรียนไม่พอ ยังยินยอมทำสัญญาด้วยโดยสัญญาระบุว่าต้องทำงาน ที่หอสุราเป็นเวลา3 ปีถึงจะออกไปเปิดร้านของตัวเองได้ เงื่อนไขเหล่านี้เขียนไว้ในสัญญาอย่างชัดเจน ทำให้นางไม่เพียงต้องทุ่มเทความพยายามเท่านั้นแต่ยังต้องทุ่มเทเวลา3 ปีอีกด้วย แต่ตอนนี้เถ้าแก่หอสุรากลับอยากได้สูตรเป็ด ลู่เพียงเพราะแจกันดอกไม้ที่แตกนี่ไม่ใช่เป็นการหาเรื่องหรอกหรือ ทุกคนยังไม่ทันได้พูดอะไรจู่ๆเสียงเย้ยหยันเสียงหนึ่งก็ดังมาจากนอกวงล้อมคำนวณทุกอย่างให้ตัวเองได้ผลประโยชน์สูงสุดข้าอยู่ที่บ้านยังมองเห็นความเจ้าเล่ห์ของเจ้าเลย สดับวาจาฝูงชนต่างก็เปิดทางให้โดยมิได้นัดหมาย คู่เสี่ยวหยางพาเหอจิวเหนียงและลู่ไปชวนเดินเข้ามา น้องสะใภ้สาม นางยูเห็นเหอจิวเหนียงก็วิ่งเข้าไปจับมือ ไม่รู้เพราะเหตุใดพอเห็นหน้าน้องสะใภ้สาม นางก็รู้สึกสบายใจกว่าเห็นสามีตัวเองเสียอีก เหอจิวเหนียงตบหลังมีอนางเบาๆเพื่อปลอบ พี่สะใภ้ใหญ่ไม่ต้องกังวลเจ้ากับพวกบ้ามาแล้ว เหลียนฮวาและโยยาโถก็เข้าไปหาเหอจิวเหนียงเช่นกัน ลู่ไปชวนที่มาด้วยกันแต่ถูกมองข้าม ลู่ไปชวนถูกเบียดให้ห่างจากภรรยาชายหนุ่มจน ปัญญาภรรยาของเขาได้รับความรักจากคนในครอบครัวมาก เขาจึงทำได้เพียงไปยืนมองหน้ากันกับพี่ใหญ่ เหอจิวเหนียงถามเหลียนฮวาพวกเจ้ามาได้อย่างไร ได้ยินว่าเกิดเรื่องขึ้นกับท่านป้าสะใภ้ใหญ่พวกเราเป็นห่วงก็เลยรีบมาเจ้าค่ะ โยยาโถชิงตอบก่อนเหอจิวเหนียงรู้สึกคำนางมากลูบศีรษะนางพลางกล่าว เอาละรีบกลับไปดูแลร้านเถอะทางนี้มีพวกอายุอากาศร้อนเช่นนี้ถ้าของขายไม่หมดของจะเสียเอา เจ้าค่ะพวกเราจะกลับไปเดี๋ยวนี้ สาวน้อยทั้งสองพยักหน้าดึงลู่เสี่ยวหยางกลับไปด้วย ตอนนี้จึงเหลือแค่ผู้ใหญ่สี่คนทั้งสี่เผชิญหน้ากับเฒ่าแก่หอสุราและบรรดาลูกน้องของเขา พวกเจ้าเป็นใคร เฒ่าแก่หอสุรามองกลุ่มคนตรงหน้าอย่างไม่สบอารมณ์ ถึงแม้ตอนที่เห็นเหอจิวเหนียงครั้งแรกจะทึ่งกับความงาม ของนางเล็กน้อยนึกไม่ถึงว่าในอำเภอเล็กๆจะมีโฉมงามปานนี้อยู่ด้วยแต่หัวใจของเขาก็มีคติที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งอื่นใดว่า โฉมงามไหนเลยจะเทียบได้กับเงินทองของล้ำก้า ดังนั้นสีหน้าเขาจึงพลันแสดงความหงุดหงิดอย่างแรง เหอจิวเหนียงยิ้มพลางกล่าว หืมอยากได้สูตรเป็ดลูกของข้าแต่ไม่รู้ว่าข้าเป็นใครเถ้าแก่อ้วนกำลังล้อเล่นข้าอยู่กระมัง สิ่งที่เถ้าแก่หอสุราเกลียดที่สุดก็คือมีคนมาเรียกเขาว่าอ้วน ผู้หญิงคนนี้เรียกเขาว่าอ้วนต่อหน้าผู้คนมากมาย ช่างหน้าโมโยหยิ่งนักแต่ยังไม่ทันตอบโต้อะไร เสียงเซ็งแซ่ของฝูงชนก็ดังขึ้นอีกครั้ง ไอ้หยานี่ท่านหมอเหอนี่ไม่ได้เจอท่านหมอเหอนานแล้วเหมือนกันนะ ท่านหมอเหอไปอยู่เมืองหลักแล้วไม่ใช่หรือ กลับมาตั้งแต่เมื่อไรเนี่ยวันหน้ายังมาประจำการในอำเภอรักษาโรคให้พวกเราอีกหรือไม่ ที่แท้ท่านหมอเหอก็เป็นเจ้าของร้านเป็ดดำลู่นี่เอง ท่านหมอเหอเก่งยิ่งนักทำเป็นหมดไปซะทุกอย่าง ตั้งแต่เหอจิวเหนียงไปรักษาในเมืองหลัก พวกเขาก็ไม่ได้เจอนางนานแล้วแต่ใครจะจำหมอหญิงที่หน้าตางดงามทั้งยังมีวิชาแพทย์เป็นเลิศเช่นนี้ไม่ได้ล่ะ ตอนที่364เพราะเจ้าอัปลักษณ์เกินไป เฒ่าแก่หอสุราได้ยินคำพูดของฝูงชนก็พอจะคาดเดาได้ เขาไม่เคยรู้จักเหอจิวเหนียงมาก่อนย่อมไม่รู้ และดูแล้วก็ไม่รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้จะมีความสามารถอะไร คนพวกนี้คงเห็นว่าหมอหญิงหน้าตาดี อยากผูกสัมพันธ์ด้วย ดังนั้นจึงสรรเสริญเยินยอนางมากแต่ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเจ้าของร้านเป็ดดำลู่อย่างนั้นหรือ เช่นนั้นก็จัดการง่ายเลย ไม่ต้องให้สูตรอาหารก็ได้เช่นนั้นก็จ่ายเงินชดใช้มา 1,000 ตำลึง ถึงอย่างไรเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่ข้าพูดไปก่อนหน้านี้ก็แค่ช่วยหาทางออกให้นาง เฒ่าแก่หอสุรายักไหล่พูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ดูเหมือนเขาไม่ได้ปรารถนาในสูตรเป็ดดำลู่จริง ฮ่าฮ่า เหอจิวเหนียงยังคงกล่าวด้วยรอยยิ้ม เช่นนั้นข้าก็ต้องขอบคุณจริงๆพี่สะใภ้ของข้าหาแจกันดอกไม้ของเจ้าแต่การชดใช้ด้วยเงินก็เป็นเรื่องที่สมควรทำแต่ราคาคงไม่ใช่ 1,000 ตำลึงต้องดูก่อนถึงจะรู้ เพราะอย่างไรข้าก็รู้สึกว่าไม่มีคนปกติที่ไหนเขาเอาแจกันดอกไม้ราคาแพงปานนั้นมาวางกลางร้านหรอก เจ้าว่าหรือไม่เท่าแก่อ้วน เอเชียกับยกตะได้ว่ายามที่นายเรียกเขาว่าก้าว เหอจิวเหนียงจับสังเกตได้ว่ายามที่นางเรียกเขาว่าเท่าแก่อ้วน สีหน้าของเท่าแก่หอสุราพลันย่ำแย่ลงมาก ดังนั้นนางจึงจงใจเรียกเช่นนั้นอีก คราวนี้ไม่ใช่แค่เท่าแก่หอสุราเท่านั้นที่สีหน้าย่ำแย่บรรดาเด็กในร้านแต่ละคนก็วางท่าดุดันขึ้นเมื่อได้ยินคำเรียกหลุบหลู่เจ้านายของตัวเอง ของของข้าข้าบอกว่าราคาเท่าไรก็ราคาเท่านั้น ไม่ว่าเจ้าจะหาใครมาตรวจสอบผลก็เหมือนกัน เท่าแก่หอสุราทามเสียงฮึดฮัดด้วยความไม่พอใจ ไม่เห็นสตรีอย่างเหอจิวเหนียงอยู่ในสายตาเลยแม้แต่น้อย เหอที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เอง เหอจิวเหนียงหัวเราะเย้ยหยันและหันไปกล่าวกับฝูงชน ทุกคนได้ยินแล้วใช่หรือไม่แจกันดอกไม้ใบที่แตกนั่นไม่ใช่ราคาพันตาลึงจริงๆแต่เท่าแก่อ้วนนี่ตั้งราคาขึ้นมาเองเพราะอยากรีดไถคนอื่น เจ้าพูดเช่นนี้หมายความว่าอย่างไรรีดไถคนอื่นอะไรของเจ้า เท่าแก่อ้วนใบหน้าแดงก่ำ เหอจิวเหนียงรู้ว่าไม่ใช่เพราะเขาละอายใจแต่เป็นเพราะโกรธอีกครั้ง ฝูงชนได้ยินดังนั้นก็ตกใจเริ่มส่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ตอนแรกคิดว่าเป็นเครื่องลายครามโบราณอะไรชะอีก ที่แท้ก็ตั้งราคาชี้ชัวขึ้นมาเองเท่าแก่หอสุราคนนี้น่าเลือดเกินไปแล้วกระมัง เมื่อครู่ข้ายังมองว่าเขาเป็นคนดีอยู่เลยตอนนี้ดูแล้ว ไร้ไม่บวังท่าทางเป็นคนยุติธรรมพวกเราโดนหลอกแล้ว โกหกเก่งจริงๆพวกเราดูอยู่เยอะแยะเช่นนี้ เจ้ายังกล้าหลอกลวงได้ นั่นสิพวกเรายืนดูอยู่นะอย่ามาหลอกลวงกันสิ ฝูงชนเริ่มทวงความเป็นธรรมให้นางอยู่ถ้าหากเป็นเครื่องลายครามโบราณจริงก็ถือว่าเป็นคราวซวยของนางอยู่ไม่ว่าจะต้องขายตัวหรือทำเช่นไรก็ต้องหาเงินมาชดใช้ให้ได้ แต่ตอนนี้เมื่อได้รู้ว่าเป็นแค่แจกันดอกไม้ธรรมดา แต่กลับถูกเรียกราคาถึงพันตำลึงทุกคนจึงทนอยู่เฉยๆไม่ได้ จริง ฮ่าฮ่า เงียบ ผู้ดูแลหอสุราตะคอกเสียงดังฝูงชนพลันเงียบสงัด เขาพูดขึ้นอย่างเย่อหยิ่ง แจกันดอกไม้นี่วางอยู่ในหอสุราตั้งแต่วันเปิดหอสุราวันแรกจนถึงตอนนี้ เป็นของล้ำค่าที่เรียกลูกค้าให้หอสุรา มูลค่าของมันประเมินค่าไม่ได้ด้วยซ้ำ คนจนอย่างพวกเจ้าจะไปเข้าใจอะไรหลบไปให้หมด อย่ามาวิจารณ์เท่าแก่ยะ ทันใดนั้นทุกคนก็ไม่พอใจ คนจนอย่างพวกข้าไม่เข้าใจอย่างนั้นหรือข้าจนตั้งแต่เมื่อไรสุนัขอย่างเจ้าแม้แต่มาเลียรองเท้าข้าก็ยังไม่คู่ควร ท่ามกลางฝูงชนมีคนคนหนึ่งเดินออกมาสวมอาภรณ์เนื้อผ้าชั้นดี น่าจะเป็นคุณชายตระกูลสูงศักดิ์เขาเดินออกมาหมายจะเข้าไปถีบผู้ดูแลหอสุรา แต่โชคดีคนที่อยู่ข้างๆรีบห้ามเขาเอาไว้ และผู้ดูแลก็รีบวิ่งไปหลบด้านหลังเท่าแก่หอสุราอย่างรวดเร็วจึงรอดไปได้ ฝูงชนก็ไม่สบอารมณ์เช่นกันพลันรู้สึกแย่ต่อหอสุราเพิ่งคง เจ้าดูซิว่าเจ้าหาเรื่องอะไรมาให้ข้าไปจัดการให้เรียบร้อยไม่อย่างนั้นข้าจะไล่เจ้าออก เท่าแก่อ้วนที่เดิมทีไม่พอใจกับคำพูดของเหอจิวเหนียงอยู่แล้ว ตอนนี้ผู้ดูแลสร้างความขัดแย้งเพิ่มขึ้นอีกก็ยิ่งโกรธ ยกขาถีบอีกฝ่ายรังเกียจในความเย่อหยิ่งของเขา แต่ก็ไม่ได้โกรธยาวขนาดนั้น ผู้ดูแลรู้สึกน้อยใจเล็กน้อยเขากำลังช่วยเท่าแก่อยู่แท้ๆแต่กลับโดนด่าเสียอย่างนั้นแต่เพื่อเอาตัวรอด เขาจึงฉีกยิ้มและเข้าไปขอโทษคุณชายผู้นั้นเท่าแก่อ้วนกล่าว เมื่อครู่ลูกน้องข้าพูดจาไม่เหมาะสมเรื่องนี้ข้าจะจัดการเขาเอง ต้องขอโทษทุกคนตรงนี้ด้วย แต่เรื่องแจกันดอกไม้เขาพูดถูก แจกันดอกไม้นั่นวางอยู่ในหอสุราเราตั้งแต่เราเปิดกิจการกระทั่งถึงตอนนี้ มันมีความหมายสำหรับข้ามากราคานับพันตำลึง วันนี้ถ้าไม่คิดบัญชีให้ชัดเจนพวกเจ้าก็ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น เจ้าเข้าใจพวกเราผิดแล้วพวกเราไม่ได้คิดจะหนีไปไหน เหอจิวเหนียงยกมือกอดอกยืนอยู่ที่เดิมด้วยท่าทางเกียจคร้านสีหน้าเอ้อระเหลอยชาย ในเมื่อไม่ได้คิดหนีก็รีบจ่ายเงินชดใช้มาเดี๋ยวนี้ ข้าไม่ได้มีเวลาว่างมาเล่นกับเจ้า เฒ่าแก่อ้วนแสดงท่าทางหมดความอดทนออกมาอย่างชัดเจน ความตั้งใจเดิมคืออยากได้สูตรเป็ดดำลู่แต่หากพวกเขายอมจ่ายเงินชดใช้ให้ก็ไม่มีปัญหาถึงอย่างไรเขาก็ไม่ได้เป็นฝ่ายเสียเปรียบ เหอจิวเหนียงเอ่ยเหนื่อยๆให้พวกเราจ่ายเงินชดใช้ให้เจ้าข้าจ่ายให้ได้ แต่เจ้าก็ต้องจ่ายเงินชดใช้ให้ข้าเหมือนกัน ได้ยินประโยคแรกเฒ่าแก่อ้วนยกยิ้มลำพองเล็กน้อย แต่เมื่อได้ยินประโยคหลังรอยยิ้มของเขาก็พลันหุบฉับ หมายความว่าอย่างไรเห็นเห็นกันอยู่ว่าคนของพวกเจ้าทำแจกันดอกไม้ยะแตกเจ้าต่างหากที่ควรจ่ายเงินชดใช้ให้ข้าเหตุใดข้าต้องจ่ายเงินให้พวกเจ้าด้วย เฒ่าแก่อ้วนนั่งไม่ติดแล้วต้องผุดลุกขึ้นมาแสดงอำนาจของตัวเอง แต่ผมลากขึ้นมาก็งงว่าตัวเองตัวเพื่อนเกินไป อย่างทางไม่แต่พอลุกขึ้นมาก็พบว่าตัวเองตัวเตี้ยเกินไป ท่าทางไม่สง่าเหมือนตอนนั่งเลยคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงตัดสินใจนั่งลงอีกครั้ง เหอจิวเหนียงกล่าวเรียบๆเพราะว่าเจ้าอัปลักษณ์เกินไป ทุกคนได้ยินดังนั้นทั้งตกใจและงุนงง อย่าว่าแต่คนอื่นเลยแม้แต่พวกนางอยู่เองเมื่อได้ยิน คำตอบก็หันไปมองเหอจิวเหนียงด้วยความไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจว่านางหมายความว่าอย่างไร พูดบ้าอะไรของเจ้า เฒ่าแก่อ้วนขมวดคิ้วในใจที่เดิมทีหลงเหลือความรู้สึกดี เพราะรูปร่างหน้าตาของนางบัดนี้ความรู้สึกเหล่านั้นพลันหมดลง พูดจาให้มันดีๆหน่อย ลู่ไปชวนไม่ชอบให้ใครมาพูดจาหยาบคายกับคนรักของตน จึงออกปากตักเตือนด้วยสีหน้าเย็นชา เหอจิวเหนียงกลับยิ้มพลางพูดต่ออย่างไม่ใส่ใจ ง่ายนิดเดียวดวงตาของข้ามีค่ามากแต่ความอัปลักษณ์ของเจ้า ทำให้ดวงตาของข้าแปดเปื้อนเจ้าต้องชดใช้ค่าเสียหายให้ข้า นี่เจ้าพูดจาเหลวไหลยิ่งนัก เฒ่าแก่อ้วนโกรธเกรี้ยวจนกระทืบเท้านึกไม่ถึงเลยว่านางจะมาไม้นี้ ฝูงชนรู้สึกสะใจทั้งยังมีคนปรบมือตะโกนชมนางว่าเยี่ยมอีกด้วย นี่อาจจะเรียกได้ว่าร้ายมาก็ร้ายกลับ กระมังลู่ไปชวนมองภรรยาด้วยแววตาวิบวับในตามีรอยยิ้มแฝงอยู่ ทันใดนั้นเขาก็เข้าใจแล้วว่าเหตุใดทุกคนในครอบครัวถึงได้โปรดปรานภรรยาของเขานัก เพราะทันทีที่นางมายืนอยู่ตรงนี้นางก็เป็นคนที่โดดเด่นที่สุด ทุกประโยคที่นางพูดออกมาดูไม่สมเหตุสมผล แต่กลับเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ไม่เหมือนใคร ส่วนเขาที่ตามมาก็ดูเหมือนว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลย ตนเองตอนอยู่กับลูกน้องเป็นถึงหัวหน้า แต่พออยู่กับภรรยาก็เป็นแค่ตัวเสริมบารมีของนาง หากแต่เขายินดีที่จะเป็นตัวเสริมบารมีของนางอย่างเต็มใจ เท่าแก่อ้วนเจ้าพูดเช่นนี้ก็ไม่ถูกนะข้าก็ทำแบบเดียว กับที่เจ้าทำอย่างไรล่ะเจ้าบอกว่าแจกันดอกไม้เจ้าราคาแพงนับพันตาลิง ยะบอกว่าดวงตาของข้าประเมินค่าไม่ได้ก็ไม่ได้ ผิดตรงไหนนี่เจ้าทำให้ดวงตาข้าต้องแปดเปื้อนก็ต้องจ่ายเงินชดใช้ไม่ใช่หรือ เหอจิวเหนียงมองคู่กรณีด้วยสีหน้าไร้เดียงสา ทำเหมือนไม่เข้าใจว่าเหตุใดเท่าแก่อ้วนถึงได้โมโหเช่นนี้ นี่เจ้า ข้าไม่ได้ชื่อเท่าแก่อ้วน เท่าแก่อ้วนโมโหหายใจติดขัดอากาศก็ร้อน คนก็อ้วนโมโหก็โมโหจึงหายใจไม่สะดวกและเริ่มมีอาการตาเหลือก ตอนที่365ไอ้หยาข้ากลัวจริงๆเลย ข้าไม่สนว่าเจ้าจะชื่อแช่อะไร ตอนนี้ดวงตาข้าแปด เปิ้นเพราะเจ้าแล้วจ่ายเงินชดใช้มาให้ยา 3,000 ตำลึง ไม่อย่างนั้นข้าจะไปแจ้งทางการ เหอจิวเหนียงพูดพร้อมแบมือเรียกเงินวางท่าเจ้าหนี้ภายในชั่วพริบตาจากที่เป็นฝ่ายเสียเปรียบก็กลายเป็นฝ่ายได้เปรียบ ทุกคนที่อยู่รอบๆต่างตกใจจนอึ้งคิดไม่ถึงจริงๆว่าเรื่องนี้จะจัดการเช่นนี้ได้ด้วย เท่าแก่อ้วนพยายามสงบสติอารมณ์ จับจ้องเหอจิวเหนียงเขม็งพลางถามเสียงแข็ง เจ้าพูดเช่นนี้หมายความว่าเจ้าจะเบี้ยวข้าอย่างนั้นหรือเจ้าไม่กลัวว่าข้าจะส่งคนไปพังร้านเป็ดดาลู่เจ้า ไอ้หยาข้ากลัวจริงๆเลย แม้ปากจะร้องออกมาเช่นนี้ทว่าใบหน้ากลับยกยิ้มเหยียดหยาม เท่าแก่อ้วนโกรธจัดจนควบคุมสติไม่อยู่อีกต่อไป หันไปตะคอกสั่งกับลูกน้องทันที สั่งสอนพวกมันให้เห็นดีเดี๋ยวนี้ทำแจกันดอกไม้ยาแตกแล้วคิดจะเบี้ยวยาหึงไม่มีทาง ไอ้หยาคนคนนี้ช่างไร้คุณธรรมยิ่งนัก พวกข้าไม่ได้พูดเลยสักคำว่าจะไม่จ่ายเหตุใดถึงใจร้อนเช่นนี้ แล้วเจ้าเองก็ยังไม่จ่ายให้ข้าเลยนะ เหอจิวเหนียงตบมือท่าทางตื่นเต้นมาก อ้าวทุกคน มาช่วยกันตัดสินหน่อยว่าที่ข้าพูดมันผิดหรือไม่ ถ้าเขาให้ชดใช้ราคาปกติมีหรือที่พวกข้าจะไม่ยอมนี่เห็นชัดๆว่าเขาคิดอยากได้สูตรเป็ดดำลูกของพวกข้า จึงจงใจใช้อุบายนี้กับพวกข้าทั้งข้าและเขาล้วนทำการค้าเลี้ยงปากท้อง คิดว่าอีกฝ่ายโง่อย่างนั้นหรือถ้าแค่แผนการกระจอกกระจอก แค่นี้ก็มองไม่ออกแล้วจะไปหามาค้าขายอะไรได้ เหอจิวเหนียงพูดจบเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ละคนรู้สึกว่าที่เหอจิวเหนียงพูดมาไม่ผิด และในตอนนี้พวกบ่าวรับใช้ของเท่าแก่อ้วนก็ถือไม้ กระบองพุ่งเข้ามาจะสั่งสอนพวกเหอจิวเหนียงให้เห็นดี ลูกไปชวนคว้าเหอจิวเหนียงมาไว้ด้านหลังและรับมือกับไม้กระบองเหล่านั้น ลู่จิ้งชวนก็ไม่ได้อ่อนแอขณะเดียวกันก็พุ่งเข้าไปโจมตี เห็นได้ชัดว่ามดปลวกพวกนี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของลู่ไปชวนเลย ไม่จำเป็นต้องให้ลู่จิ้งชวนลงมือเขาก็จัดการไปได้เกินครึ่งแล้ว เดิมที่ฝูงชนโดยรอบต่างคิดว่าฝ่ายหมอเหอมีกันแค่ไม่กี่คน ทั้งยังปากเก่งเพียงนี้ต้องไม่มีกำลังสู้เป็นแน่ แต่คิดไม่ถึงว่าจะรับมือสถานการณ์ที่อันตรายได้อย่างง่ายดาย ภายในชั่วพริบตาทุกคนก็หันไปยกย่องลู่ไปชวนมาก พวกเขาเห็นกับตาว่าลู่ไปชวนจัดการบ่าวรับใช้เหล่านี้ จนลงไปกองกับพื้นได้อย่างง่ายดายไม่คิดมาก่อนว่าบุรุษ สวมหน้ากากคนนี้จะเก่งกาจถึงเพียงนี้มิน่าล่ะ เหตุใดสาวงามถึงกล้ากล่าววาจารุนแรงที่แท้ความมั่นใจของครอบครัวพวกเขาก็อยู่ตรงนี้นี่เอง คราวนี้ความร้อนรนก็ตกมาที่เฒ่าแก่อ้วนทั้งๆที่ฝ่ายตนมีกำลังคนเยอะกว่า ในใจหมายมาดว่าจะสั่งสอนคนพวกนี้สักยกแล้วค่อยบีบให้พวกเขามอบสูตรเป็ดดำลู่ให้ นับตั้งแต่เป็ดดำลู่วางขายจนถึงตอนนี้ เขารู้สึกริษยามาตลอดหากหอสุราของเขาได้สูตรเป็ดดำลู่มา ก็ไม่จำเป็นต้องกังวลแล้วว่ากิจการจะค้าขายไม่ดี เดิมทีมั่นใจเต็มเปี่ยมว่าจะได้สูตรเป็ดดำคู่มาแน่ ฮ่าฮ่า แต่ไม่คิดเลยว่าจู่ๆสองคนนี้จะบุกเข้ามาจนทำให้เขาไม่ทันระวังตัว ผู้หญิงคนนี้ฝีปากแก่กล้ายิ่งนัก ส่วนบุรุษข้างกายนางก็ มีฝีมือคล่องแคล่วเมื่อเป็นเช่นนี้เขาจึงไร้หนทางที่จะจัดการกับสองคนนี้ได้ เหอจิวเหนียงมองหน้าเฒ่าแก่อ้วนอย่างลำพองใจ เป็นอย่างไรจะเอาอีกหรือไม่ เจ้า เฒ่าแก่อ้วนสะกดความเดือดดาลเอาไว้ไม่อาจระบายออกมาได้จริงๆเพื่อละครในวันนี้ เขาอุตส่าห์อดทนรอจังหวะมาตั้งนานหากล้มเลิกไป ความพยายามที่ผ่านมาก็จะสูญเปล่าทั้งหมด เขาทำใจไม่ได้เลย ทว่าสถานการณ์ในตอนนี้หากไม่ประนีประนอมก็ดูเหมือนว่าจะไม่ส่งผลดีต่อเขา พวกเจ้าทำใจกันดอกไม้ผ้าแตก แถมยังคิดว่าตัวเองไม่มีความผิดอีกข้าไม่เคยพบเคยเห็นใครที่หน้าด้านอย่างพวกเจ้ามาก่อนเลยจริงๆ เมื่อโกรธจัดถึงขีดสุดคนมีแววว่าจะแพ้ก็ทำได้แค่พาน ด่าทออีกฝ่ายแบบหัวชนกำแพง เหอจิวเหนียงยักไหล่ไม่ได้สะทกสะท้านเลยสักนิด ทั้งยังกล่าวอีก ถ้าเจ้าถามใจตัวเองแล้วคิดว่าตัวเองไม่ผิดก็ไปแจ้งทางการได้เลย ในเมื่อเจรจาหาทางออกร่วมกันไม่ได้ก็ให้นายอำเภอเป็นคนตัดสิน ความจริงนางไม่อยากไปที่ว่าการอำเภอสักเท่าไหร่ เพราะอย่างไรเรื่องระหว่างครอบครัวลู่และนายอำเภอจาง เมื่อวานก็จบลงไม่ค่อยดีนัก คาดว่าตอนนี้นายอำเภอก็ไม่อยากเห็นหน้านางเช่นกัน เฒ่าแก่อ้วนเองก็ไม่อยากไปเช่นกันครอบครัวเขาเป็น แค่ครอบครัวคนทำการค้าไม่ได้มีอำนาจยิ่งใหญ่ ย่อมไม่อยากไปหาทางการง่ายๆอยู่แล้วเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นจนจบเขาไม่เคยคิดจะให้ถึงนายอำเภอเลย เรื่องเล็กแค่นี้เหตุใดต้องให้นายอำเภอเข้ามาไกล่เกลี่ยด้วย เป็นหนี้ก็ต้องจ่ายพวกเจ้าทำแจกันดอกไม้ยาแตกก็จ่ายเงินชดใช้มา ไม่อย่างนั้นข้าไม่มีทางให้พวกเจ้าอยู่เป็นสุขแน่ เฒ่าแก่อ้วนยังคงเรียกร้องเหอจิวเหนียงเย้ยหยัน เหอะดูถ้าอยากจะวัดว่าใครร้ายกว่ากันก็ได้ เช่นนั้นมาดูกันว่าใครกันแน่ที่จะอยู่ไม่เป็นสุข พูดจบนางก็แคะขี้มูกและดีดใส่เฒ่าแก่อ้วนเฒ่าแก่อ้วนตกใจจนต้องกระโดดหลบทันที จบบท ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง